สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับน้ำพริกผัดมะม่วงใส่กุ้งแห้งนะคะ ก็คือคิดสูตรเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็ทำเสร็จเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมเจียวนะคะโรยไปด้วยค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็จะมีหน่อไม้ขมต้มนะคะ ต้มนะคะ ย้ำว่าต้ม แต่คือหน่อไม้ขมอันเนี้ยไม่ขมนะคะ มันหวานมาก อร่อยมาก รสชาติเหมือนข้าวโพดค่ะทุกคน แล้วก็สีของเขานะคะ มิ้นต้มไปทั้งคืนค่ะ สีก็ยังเป็นเหมือนสดๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กรอบมาก แล้วก็ลูกเนียงวันนี้นี่เลย กรอบๆเลยค่ะ แล้วก็มีมะเขือเปราะแรดิสนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มสองฟองค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยค่ะ มีซุปด้วย ซุปผักรวม มีใบโหระพามินก็โยนๆลงไปค่ะ มีอะไรก็โยนๆลงไป นี่แหละน้ำพริกคิดสูตรเองเมื่อกี้ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลย ฉ่ำๆ เอาไปขยำข้าวกิน มะม่วงนี่ก็คือไม่ได้ตำละเอียดนะ ตำแบบหยาบๆ ชิมแล้วเผ็ดมาก เผ็ดตะโกนเลยอะ ไม่อยากแสบมือใช้ถุงมือนะคะ ถุงมือใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ บางคน บางคนมาถามว่าใช้ถุงมือยางได้ไหม ได้หมดแหละค่ะ ขอให้ไม่เปื้อน แค่นั้นเลย มีความเปรี้ยวของมะม่วงอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีความเผ็ด มีความหอมจากอ่าหอมเจียวค่ะ โอ้ยอร่อยมากเลยอะ จริง แล้วก็กินกับหน่อขมต้มนะคะ หวานมาก อื้อหือ อื้อหือ กรอบมาก วันนี้ตามิ้นบวมๆนะคะ มิ้นมีเรื่องเศร้าค่ะ ไม่ต้องดูว่าเรื่องอะไรนะคะ ทุกคนชอบถามว่ามิ้นไปฉีดอะไรมา มิ้นไม่เคยฉีดอะไรนะคะ มิ้นกลัวเข็มมากค่ะทุกคน ไม่เคยฉีดหน้า ไม่เคยฉีดอะไรทั้งนั้นอะ ไม่เคยทำอะไรกับหน้าเลยค่ะ บางคนเห็นหน้ามิ้นบานๆ ก็ถามว่าไปฉีดฟิลเลอร์มาหรอ ไม่เคยฉีดเลยค่ะ บางคนหน้าบางทีหน้ามิ้นมิ้นกินจนหน้ามิ้นเต็มอิ่มไง ตาแบบนี้นะคะดราม่ามาค่ะ <laughs> น้ำตาไหล อร่อยมาก ซุปมิ้นก็ใส่หน่อไม้ลงไปด้วย รสชาติแรดิสนะคะเหมือนหัวไชเท้าค่ะ จะบอกว่ามิ้นซื้อข้าวกินที่ห้างอะ ไม่เหมือนข้าวบ้านมิ้นเลยค่ะเป็นข้าวหอมมะลิเหมือนกัน แต่ว่าข้าวมิ้นมันจะร่วนกว่าค่ะอันนี้มันติดกันแบบ อร่อยนะนุ่มแต่ว่ามันไม่เหมาะกับน้ำพริกเท่าไหร่ มันเหนียวติดแบบหนุบหนับเลย ว่าอยู่ทำไมคนชอบถามว่ามิ้นใช้ข้าวยี่ห้ออะไร ทำไมดูร่วนจัง อันนี้ต้มแบบทั้งคืนอะ ปกติมันต้องเป็นสีขาวกว่านี้นะ ต้มนานเกินจนน้ำแห้ง น้ำพริกรสชาติแบบนี้นะถ้ามิ้นขายนะ มิ้นว่ามิ้นจะขายดีมากมันอร่อยมากๆจริงๆไม่ต้องให้ใครไปชิมเลย แต่มันขายไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมะม่วงค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นมะปรางแห้ง อร่อยมาก ไม่กล้าจิ้มเยอะเผ็ดมาก บางทีใบหรือโหระพาเราซื้อมาใช่ป่ะมันเหลือครึ่งนึงอะไรเงี้ยเวลาเราทำซุปเราใส่ลงไปเลย อร่อยหอม อืม บางทีเก็บไว้นะในตู้เย็นอะ ทิ้งตลอดโดยเฉพาะมิ้นนี่แหละ บางทีมันลืมใส่ไง น้ำพริกนะคะมิ้นเคี้ยวโดนกุ้งคืออร่อยมาก กุ้งแห้ง อันนี้เอาไว้ได้กินได้อีกหลายมื้อทุกคนจะได้เจออีกหลายมื้อนะคะ อันนี้วันนี้กินเป็นออเดอร์ไปก่อน หืม มินไม่กล้าขยำเลยมินไม่ได้ใส่ถุงมือโทษ กลัวแสบมือ กัดโดนมะม่วงอร่อยมาก ต้องทำสูตรนี้กินบ่อยๆละ ลูกเนียงก็กรอบมาก ข้าวนี่ไม่ผ่านอย่างแรง นุ่มทุกอย่างดีหมดรสชาติอร่อย เป็นก้อนค่ะ ไม่ร่วน โอ้ยมิ้นขอทำคลิปอันเนี้ยประมาณสัก ห้าวันติดได้ไหมอร่อยจริงๆอร่อยมากอะ สาบานเลยว่าอร่อยจริงๆ อืม เอาลุงเนียง ที่มัน แซ่บ โอ้ยเผ็ด อร่อย จะใส่เยอะก็ไม่กล้า ใจไม่ถึง อืมกุ้ง หน่อขมกับน้ำพริกผัด หน่อขมค่ะแต่หวานเจี๊ยบ <laughs> ไม่ได้หวานเจี๊ยบหรอก หน่อขมค่ะ กินกับน้ำพริกผัด ฝีมือมิ้น นี่เลย อร่อยมาก ไม่ต้องกลัวไซยาไนด์นะคะ สุกแล้วค่ะ คลิปปีที่แล้วมินกินใช่ไหม ขนาดมินย้ำนะว่ามินมินต้มแล้ว เขาบอกว่าระวังไซยาไนด์นะคะ ขนาดพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะ ถ้าดูคลิปไม่จบนี่ไม่ใช่ไง อันนี้พูดตั้งแต่ต้นคลิป โอเค วันนี้มินก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ